พี่น้อง มาพบบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง อันทงไฮ่ทงนาคือเก่านั่นแหละพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้า อันนี้เป็นหกโมงเช้าเลยเด้พี่น้องนี่หกโมงเช้าเลยเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งน้ำค้างตามทงตามท่าโอ้ยเบิ่งเสียงอีกาฮ้องพี่น้อง อุ้ยหลายคัก พุ่นนะ เสียงนกกาก็กำลังสิบินออกจากรังเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดบรรยากาศแหม คันบ่ได้ตื่นมาแต่เช้าก็จิบ่เห็นบรรยากาศนี่เด้พี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะเสียงนกเสียงกากำลังบินออกจากรวงรังเนาะจ้ะเนาะ พูดมื้อนั้นนกกระจับอยู่ต้นไม้พี่น้อง ก็มาเบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาคือเก่านั่นล่ะ เอ้ยข้าวกำลังออก อันสีเหลืองทองพี่น้อง ใกล้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวของเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะพุ่นนะ ป๊าดอีกอาทิตย์หน้าก็จะได้เห็นรถเกี่ยว เต็มทุ่งนาพุ่นล่ะเนาะ เบิ่งแต่เช้าๆพี่น้องบรรยากาศ ป๊าดบรรยากาศดีคักน้ำค้างกะเต็มฮวงข้าวเบิ่งในพี่น้องสอนฮวงข้าวบ่พุ่นนะ โอ้ยเบิ่งในฮวงข้าวพี่น้อง ฮวงข้าวกำลังออกฮวงเหลืองทองเลยเนาะจ้ะเนาะ เหลืองทองทั้งท้องทุ่งเลยพี่น้องพุ่นนะ เออ สอนบ่สอนบ่พี่น้อง ช่วงนี้ก็จะมีแต่อัน อันบรรยากาศจังซี่แหละมาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละมาฝากพี่ฝากน้อง เอาบรรยากาศดีๆมาฝาก ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ เอ้ยเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ฮวงข้าวพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ป๊าดพี่น้อง ฮวงข้าวเนาะจ้ะพุ่นนะ สะออนคักสะออนฮวงข้าวเพิ่นพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยสะออนเขาได้ข้าวปีนี้ข้าวงามแทบทุกผู้ทุกคนเลยเนาะจ้ะเนาะ ข้าวงามหลายพี่น้อง มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้ค่ำยามสนธยา กลุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน ท้ายสุด นั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลืน สองเราเดิน เคียงคู่สุขสันต์ อยู่อย่างนี้ทุกวัน เธอกับฉัน รักกันหวานชื่น พี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นนะ ปื๊ดอันนี้นาโคกเด้เนี่ย นาอันทุ่งนี่ก็จะเป็นนาโคกแต่ว่า โอ้ยเขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ดีใจนำชาวนาทุกผู้ทุกคนนำเนาะจ้ะเนาะที่ได้ผลผลิต เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะปีนี้เนาะ ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้องพุ่นนะ เบิ่ง น้ำค้างก็เต็มอยู่พี่น้อง เบิ่งน้ำค้างอยู่ปลายยอดหญ้าพี่น้อง เห็นบ่ปลายยอดข้าวน้ำค้างเห็นบ่เห็นน้ำค้างบ่พี่น้องเนี่ย น้ำค้างที่ปลายยอดข้าวนะจ๊ะเนาะ ฮวงข้าวงามงามงามมึงเนี่ย เออสะอ่อนหลายบ่พี่น้อง สะอ่อนคักสะอ่อนแน่เนาะ พูน พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นนะ แทบจะท้องทั้งทุ่งเลยเนาะจ้ะเนาะ ใกล้จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็จะได้หาปลาคอนแล้วเนี่ย อาทิตย์หน้านี่ก็เริ่มเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มหาได้แล้วเนาะบางที่บางหม่องเขาก็หาปลาคอนกันแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปฏิบัติการหาปลาค่อนเดี๋ยวจักหน่อยนะพุ่นนะ ปาดอีเมีย อืมนี่ไงธรรมชาติบ้านเฮา อู้นเสียงตะวันกำลังจะโผล่ขึ้นพระอาทิตย์กำลังจะโผล่นะจ๊ะเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ โอ้ยพุ่นนะเขา ภูเขาให้นี่งามอีหลี น้ำค้างเต็มเลยพี่น้องพุ่นนะ น้ำค้างอยู่ปลายยอดหญ้าเนาะจ๊ะเนาะ น้ำค้างปลายยอดข้าวนะเว้าผิดเว้าถูกตื่นมาแต่เช้าพี่น้อง พอดีจะไปซื้อกับข้าวเนาะจ๊ะเนาะ จะไปซื้อกับข้าวก็เลยตื่นมาก็เลยได้มาเก็บบรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนเนาะจ๊ะ